สิบ มาตรการรัฐช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่ม ตรึงราคาน้ำมัน ส่วนลดก๊าซหุงต้ม รัฐบาลนะครับออก สิบ มาตรการช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มนะครับเพื่อลดผลกระทบเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับตรึงราคาน้ำมันดีเซลและก็เร่งช่วยเหลือเกษตรกรครับ จากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างยูเครนรัสเซียนะครับจนเกิดความผันผวนของราคาพลังงานและส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตและการขนส่งสินค้าและบริการต่างๆทำให้ค่าครองชีพเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับและคณะรัฐบาลเนี่ยได้แถลงออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือนะฮะและก็ลดผลกระทบต่อประชาชนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อย่างน้อย สิบ มาตรการดังนี้ครับ หนึ่ง การเพิ่มเงินช่วยเหลือเพื่อซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามจุดหก ล้านคน โดยเพิ่มจากเดิมนะครับ สี่สิบห้า บาทเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน สอง ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละ หนึ่งร้อย บาทสำหรับผู้ค้าหาบเร่แผงลอยนะครับที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนประมาณ ห้าพันห้าร้อย คนครับ สาม ช่วยเหลือค่าน้ำมันให้กับผู้ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งทางบกนะครับจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คน โดยช่วยลดค่าใช้จ่ายน้ำมันแก๊สโซฮอล์นะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน และขอให้กรมการขนส่งทางบกกำกับราคาการให้บริการเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ต้องใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางเท่าเดิม สี่ คงราคาขายปลีกผู้ที่ใช้ก๊าซ เอ็น จี วี ไว้ที่ สิบห้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ห้า ผู้ขับขี่แท็กซี่มิเตอร์ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันสามารถซื้อก๊าซได้ในราคา สิบสามบาทหกสิบสอง สตางค์นะครับต่อกิโลกรัม หก ช่วยลดภาระค่าไฟฟ้าที่จะเพิ่มขึ้นสำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนโดยลดค่า เอฟ ที นะครับลง ยี่สิบสอง สตางค์ต่อหน่วยในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมครับ เจ็ด ตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลที่ สามสิบ บาทต่อลิตรไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากนั้นนะครับรัฐบาลจะเข้าไปช่วยเหลือส่วนที่ราคาน้ำมันดีเซลปรับเพิ่มขึ้นอีกครึ่งหนึ่งครับ แปด กำกับดูแลการปรับราคาก๊าซหุงต้มในช่วงตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนโดยใช้กองทุนน้ำมันเข้าไปช่วยลดผลกระทบจากการปรับราคาให้ไม่ขึ้นสูงเกินไปครับ เก้า ลดอัตราเงินสมทบของนายจ้างและลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ลูกจ้างและนายจ้างสามารถมีกำลังในการใช้จ่ายและผู้ประกอบการสามารถมีสภาพคล่องเพิ่มขึ้นในการดำเนินธุรกิจในช่วงถัดไป สิบ ลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จาก เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และลดอัตราเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ ลงเหลือ สี่สิบสอง ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือนครับ